กกต.เทศบาลนครเชียงรายสรุปผลการรับสมัครผู้สมัครเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาล วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันจ่าเอกอัษฎาวิเศษวงศา ปลัดเทศบาลนครเชียงราย ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครเชียงราย สรุปผลการรับสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงราย และสมาชิกสภาเทศบาลหรือสท.ซึ่งเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการรับสมัครปรากฏว่ามีผู้สมัครรับเลือกตั้งตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครเชียงรายจำนวน สอง คน และผู้สมัครสท.รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ คนจาก สี่ เขตเลือกตั้ง หลังปิดรับสมัคร ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครทุกรายตามขั้นตอนทางกฎหมาย ก่อนประกาศรับรองรายชื่อผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าจะสามารถประกาศได้ภายในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงราย จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก้าวไกรนิวส์ รายงาน